กินมาม่ากับหมูอ้วนนะจ๊ะ เขาเรียกเมนูอะไรนะ มี เมนูปลายเดือน <laughs> ใช่ไหม
ช่วงนี้ฝนตกนะ ทุกบ้านตัดยางไม่ได้
ทุกวันเลย นางก็ตัดมาได้จิบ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 อยู่
แต่ยังดีแบบยังพอมีออเดอร์เข้ามาให้เราทำงานได้นะ ไม่งั้นชีวิตก็แย่
ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ support หมูอ้วนหน่อยนะจ๊ะ
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้เมนูผัดมาม่าใส่ไข่นะครับพี่น้องใส่ขึ้นช่ายใส่กะหล่ำแล้วก็ใส่พริกหวานนะครับซอยนี่ใส่เลย รสชาติก็จะออกว่า นัวๆนะครับแล้วก็ออกเค็มๆนิดหน่อยหวานๆนิดหน่อยนะครับกลมกล่อมพี่น้องสรุปว่าแซ่บนะพี่น้องๆมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ เมนูนี้
นี่จุน
ก็ไม่มีเลยใส่ไข่ก็อร่อยแล้วว่าแต่เราทำอร่อยเนาะพี่น้องเนาะมา
กินจุน จ้า
ยังห่ออยู่เลยพี่น้อง
กินมาม่ากับหมูอ้วนนะจ๊ะ เขาเรียกเมนูอะไรนะ มี เมนูปลายเดือน <laughs> ใช่ไหม
ครับ
กรอบ
กินข้าวไหนก็แค่แล้ว
ทำไมเธอแค้นฉัน
จุกแล้ว กินข้าวไหนก็จุกแล้วต้องเอากินน้ำรอง
ฉันจะเอามาใส่จานก็บอใส่ มึงจะเอาจานมาทำไม
ถึงคนละฝั่งกันเหรอ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วเดี๋ยวจะมีบางคอมเมนต์นี่ไง <laughs> ต้องพูดอย่าบ้าอาจารย์มาทำไมผมจะได้ก็กินในถาดอยู่ดี
ก็ไม่กินง่ายกว่าจาน
ถ้ามีกุ้งหน่อยนะ หวานหมู
หมูมักกุ้ง
หมักปรุงอ่ะ
อร่อย พริกกินได้เหรอมันไม่เผ็ด มันเป็นพริกหวาน มีความเผ็ดนิดเดียว
เอาไป เอาไป
ผ้าใบ
อย่าแรงเด้อลม พรุ่งนี้พายุเข้า ตอนยำไม่ได้เลย
แต่ยังไม่ได้เลย
ก้อนยางหมูว่าเน่าหักกระถางแล้ว สงสัยเมื่อวานกระพือแบบนี้มั่งขาดหมด คนนี้ว่าจะไปตัดไม้ก็ไม่ได้ไป ไปผู้เดียวไปบ่ไหว
ว่าไป
ผู้ใหญ่บ้านไม่ช่วย
ยายกินเลยป่ะ เมื่อกี้ตักไปให้ยายยายกินเลยป่ะ
น่าจะมา ไม่รู้สิ เขามีข้าวมันไก่น้ำมาด้วยไง ไม่รู้กินได้ป่ะ
ใครทำอ่ะ
คุณนายหมูเก้า
ว่า
หาน้ำเปล่ามาเพาะ
ช่วงนี้ฝนตกนะ ทุกบ้านตัดยางไม่ได้
มาเลย นายก็ตัดมาได้ เนี่ยกำลังส่งโปรเม็ดจิบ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 อยู่
แต่ยังดีแบบยังพอมีออเดอร์เข้ามาให้เราทำงานได้นะ ไม่งั้นชีวิตก็แย่
ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ support หมูอ้วนหน่อยนะจ๊ะ หมูอ้วนพร้อมทำไส้กรอกส่งเสมอจ้า
หมูเดียวของคุณสุมาดียังไม่ได้เลย
ตากไงไม่มีแดด
รอก่อนนะคุณสุมาลี
มันกลางวันอ่ะกลางวันมันไม่ตกแต่มันครึ้มฝน แล้วใครจะกล้าซื้อหมูตาก ถ้าซื้อมาแล้วตากไม่ได้ทำไงอ่ะ มันไม่หอมแดดมันจะกลายเป็นหมูหมักเนี้ย
เห็นไหมเหรอ
จ้ะ จ้ะ
ทำไม
อ้วน จบไหม <laughs> กำลังคุมอาหาร ด้วยความที่ อยากนั่งด้วยก็เลยมา
มาเป็นเพื่อนก็ดีละ ผมว่าควบคุมอาหาร เพื่อที่จะลดหุ่นไปต่างประเทศ ใหญ่เขาบลับ
<laughs>
กินเลยปะ
หัก แซ่บอยู่นะ ผัดมาม่าแซ่บ ขอติอย่างได้ไหม
มา
มันไปหน่อย <laughs> อร่อยแต่มันไปนิดนึง
ใส่เครื่องเจียวของ มาม่าด้วยนะ หอมเจียวอ่ะ
ถ้ามันมันนิดนึงนะฉันจะชอบมาก สังเกตไหมฉันไม่ซื้อมาม่าผัดสารพัดกินเพราะอะไร
นะ
มัน ฉันชอบกินเนื้อผัดมาม่าเลย มันง่ายดี <laughs> อิ่มด้วย
แล้วก็อร่อยด้วย
อืม แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่ค่อยทำให้กิน เพราะผู้ใหญ่บ้านขี้เกียจ
พ่อก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเรียนกินทีหลัง
มื้อนั้นจะขาดแล้วนะเชือกเส้น
สับไปมัดไป เอาละครับพี่น้องมื่อนี้กะ กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่รับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียนะครับ ผัดมาม่าแซ่บครับใส่กรอกกระสังได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออุดหนุนผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะครับช่วงนี้ตัดยางไม่ได้ อยากทำไส้กรอกขายขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า